ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้มาเล่น Charlotte นะ แต่ว่าในตำแหน่ง jungle นะครับ ไม่ได้มาเล่นเป็น offlane นะ จริงๆเนี่ย ID เนี่ยก็เป็น ID Solo ขึ้น Supreme นะครับ ที่เราแบบได้ทำกันหลายคลิปแล้วแหละ คนที่ติดตามเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า ID นี้ก็คือแบบเราสมัครมาเพื่อโซโล่ขึ้น Supreme นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้มาดูกันว่าเฮ้ยเราสามารถโซโล่ขึ้น Supreme ได้ไหมนะครับ อันนี้โดยที่ไม่ได้เติมเงินเลยนะ แล้วก็แบบไม่ได้มีกิจกรรมแจก rune อะไรนะครับ เรียกได้ว่าแบบ ขึ้นค่อนข้างยาก เพราะว่าถ้าเราโซโล่เนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่า พอเราโซโล่ใช่ไหมครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของตัวละครนะครับ เรื่องของ rune เนาะมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบกันพอสมควรเลยครับ เพื่อนๆลองเล่นแบบไม่ถอด rune ดูนะ ไม่ใช่ไม่ถอด rune ไม่ใส่ rune นะครับ ไปเอาฮาซะแล้วก็คือแบบไม่ใส่ rune ดูนะ เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าแบบโห ตัวละครแม่งแบบโคตรเบานะครับ แล้วก็แบบโคตรบางนะครับ trade กับเขาก็ไม่ชนะนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ID เนี้ยมันค่อนข้างจะโซโล่ขึ้นยากนิดนึง แต่ถามว่ามันโซโล่ขึ้นไปได้ไหมครับคำตอบก็คือได้แต่ผมเล่นให้ดูเนาะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ยโซโล่จริงหรือเปล่าอยากรู้ว่าอยากไปดูหน่อยนึงได้ไหมนะเพื่อนๆสามารถค้นหาชื่อนี้ได้เลยนะครับคุณทาโร่เนาะแล้วก็สามารถกดมาดูได้เลยนะครับว่าเฮ้ย ID นี้เขาโซโล่นะแล้วก็ตอนนี้เขาชนะยังไงบ้างนะครับ แต่ละเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับ Charlotte นะครับ อันนี้หลายคนน่าจะ ได้ลองเล่นกันแล้วนะครับ หรือแบบบางคนก็น่าจะได้เห็นตัวละครตัวนี้บ่อยแล้วนะ ก็สรุปให้นะครับ ตัวละครตัวนี้ถามว่าดีไหมคำตอบก็คือมันเป็นตัวที่เล่นได้นะ ไม่ถึงกับว่าเล่นไม่ได้นะครับ แต่มันอ่อนนะ ส่วนตัวเนี่ยให้ไปทางอ่อนนะครับ มันเล่นได้อะแต่มันไม่ได้เก่งไม่ได้ว้าวอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีจุดเด่นที่แบบ เรียกได้ว่าแบบแบกได้หรือเข้ากับ meta เลยนะครับ ผมมองว่าตัวละครตัวนี้มันแอบบางไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการ combo มาเนี่ย ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ข้อดีของมันก็คือมันสามารถดูดเลือดได้นะครับ ถ้าเป็น rank ไม่สูงแบบที่ผมเล่นนะตอนนี้นะครับ คอมหนึ่งเนี่ยก็คือเล่นได้เล่นสบายเลยนะครับ ไม่ได้แบบยากอะไรมาก แต่ถามว่ามันแบกได้ดีเหมือนแบบพวกด้วงที่แบบเน้นต้นเกม แล้วก็ คุม wave คุมอะไรเนี่ย สามารถแบบจบด้วยตัวคนเดียวได้เนี่ยคำตอบก็คือยังสู้ไม่ได้นะครับ ก็ยังยากอยู่นะครับ แล้วก็แต่ละ rank เนี่ยอาจจะใช้ตัวละครไม่เหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเป็น rank สูงๆเนี่ย อย่างนาคอสอะไรเงี้ยแล้วผม rune ไม่เต็มเนี่ยมันเล่นยากนะครับ จะง่ายถ้าเป็นด้วงอะไรเงี้ยประมาณนั้น จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากขึ้น Supreme นะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่น draft ตัวละครได้หลากหลายนิดนึง แล้วก็ต้องดูว่าตัวเองเล่นอะไรได้บ้างนะครับ แล้วควรเล่นเป็นทั้งหมด 5 ตำแหน่งเลย ถ้าเพื่อนๆอยากขึ้น Supreme นะ แล้วก็พยายามเล่นตัว meta ครับ เพราะว่าตัว meta เนี่ยมันไม่ใช่แค่มันเก่งใน meta นั้นนะ มันยังมีความแบบเข้าใจง่ายนะครับ เช่น ถ้าเพื่อนเล่นคู่กับ jungle ที่เป็นแบบอ้อยนะครับ เป็นคีร่าเนี่ย กับเพื่อนๆมาเล่นคู่กับ jungle เป็นคิวเรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่เข้ากับ meta นะครับ มันทำให้แบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยได้เจอคิวเรแล้วแบบมันเล่น timing ไหนอ่ะมันเล่นยังไงนะครับ ก็ทำให้เพื่อนงงด้วยเนาะ เพราะงั้นการเล่นโซโล่เนี่ยนะครับ ปัญหาของมันเนี่ยคือ 1 ต่างคนต่างมาถูกไหมเพราะต่างคนต่างมานะครับ ความเป็นทีมมันน้อยมาก การที่เราเลือกตัวละครที่มันแตกต่างจาก meta มากเกินไปเนี่ย มันส่งผลให้เพื่อนเราเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แล้วจะงงเวลาที่เดินเกมไม่รู้ว่าจะต้องเดินยังไงนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าถ้าเพื่อนๆเล่นกับคิกซี่เนี่ยเพื่อนๆจะรู้แล้วคิกซี่มันมี skill อะไรบ้างมันแบบ timing มาประมาณไหนระยะ skill คิกซี่เนี่ยยังไงนะครับ หรือแบบลิเลียนาเนี่ยมันfeel ไหนเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นคู่กับเตี่ยวเซียนเฮ้ยมันต้องไปยืนดักเว้ยมันเล่นแบบนี้เว้ยมันก็จะต่างกับตัวละครตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เล่นตัวละคร meta ไม่ใช่ว่ามันเก่งใน meta นั้นอย่างเดียว มันยังทำให้เพื่อนเข้าใจง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ส่วน Charlotte นะครับผมก็เล่นเป็น ดาบฟาร์มอะไรเป็น item damage ทั่วไปนะครับ จริงๆก็มีเซตใน top serv อยู่แล้วนะครับ ก็ไปลองใช้กันได้ ถามว่าฟาร์มแล้วแบกได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ ส่วนตัวเอาไปเล่น offlane แล้ว offlane มันแบกยาก ถ้าช่วงแบบว่า เรียกว่าไงอะถ้าช่วงแบบ ดาวไม่สูงอะ offlane มันแบกยากมากๆนะ เพราะมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้มีผลกับการเดินเกมเยอะนะครับ มันไม่ใช่ตัวทำเกมนะครับ ตัวทำเกมเนี่ยก็จะเป็น jungle นะครับ เป็น mage เป็น roam นะครับ ซึ่งเล่น 3 ตัวนี้ง่าย ใน rank ไม่สูงมากนะครับ เล่น roam เป็นมาลอดเป็นอะไรพวกเนี้ย มันแบก damage ได้ แบกตัวเองขึ้นไป supreme ได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นแบบ ชาเลนอลิสนะครับ มันก็อาจจะยากนิดนึง เล่นแอนเนตอะไรก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ หรือแบบว่าเล่น roam ที่แบบเป็นแท้งจ๋าเลยอย่างเช่น ลัมเบอร์อะไรเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึงก็ควรที่จะมี damage ด้วยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนดูนะว่าแบบตัวคนเดียวมันสามารถเปลี่ยนเกมได้เนาะคลิปที่แล้วเนี่ยก็เล่นดวงใช่ไหม ผมแค่คนเดียวนะสามารถสร้างเกมแล้วก็เปลี่ยนเกมแล้วก็ชนะได้นะครับซึ่งผมมองว่าโซโล่อะถ้าเพื่อนๆแบบ ตั้งใจเล่นจริงๆเนี่ยมันสามารถแบบขึ้นได้จริงๆนะ ตอนนี้เราก็ 6 นาทีแล้วนะครับ สกอร์เนี่ย 2-1-5 นั่นก็เรียกได้ว่ามีบทบาทกับเกมเยอะมากในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเดินไปด้านล่างนิดนึงนะ แล้วก็นี่ฮะ พยายามจะเอาสุดนะจังหวะนี้แล้วก็เก็บมาได้นะครับ จริงๆก็เริ่มเล่นช่ำแล้วนะสำหรับ Charlotte นะครับ เริ่มรู้แล้วระยะ skill timing มันนะครับ เริ่มพอเข้าใจแล้ว แล้วจังหวะนี้โดนอีกฮะ แทงสวนเข้าไปนะครับ แล้วก็เนี่ยสวนเข้าไปนะ แล้วก็แทงกลับมานะครับ ดูเลือดคืนนะ ก็ trade กลับมาชนะได้เหมือนกันนะครับ จะบอกว่าตัวมันไม่แย่มากเนาะ คือ มันก็พอเล่นได้เนี่ย เห็นไหม แล้วเดี๋ยวจังหวะนี้ผมยังไม่ตายนะครับ แล้วก็สวนกลับไป คือตัวมันอะดูดเลือดได้ แล้วก็เรียกว่าไงอะถ้ามันอึดกว่านี้นิดนึงนะแบบอาจจะแทงไม่โดนแต่ว่าได้โล่อะไรเงี้ยนะครับ ได้โล่พร้อมดูดเลือดอันนี้อาจจะ nerf ดูดเลือดลงเนาะแล้วก็แบบแทงแล้วก็ได้โล่เลยโดยที่แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเงี้ยผมมองว่ามันอาจจะพอเล่นได้ใน meta นี้นะครับเนื่องจาก ROV อะ damage มันแรงมาก แล้ว Charlotte เนี่ยที่มันมาจาก HOK นะครับมันคือมันแบบ HOK damage มันเบากว่านะ แต่ ROV มันแบบตูมตูมแล้วตุยเลยอะ <laughs> มันก็เลย damage ค่อนข้างแรงนะครับทำให้แบบ Charlotte มันเล่นยากจริงๆ แล้วฟันไปนะ ก็นะครับตอนนี้ผมก็เล่นดีอยู่นะ ไม่ได้แย่อะไรครับ แล้วจังหวะนี้ไม่รอดนะ แล้วเพื่อนเรายังนัวอยู่นะครับ แต่ต้นคลิปนี้ก็นอกเรื่องไปเยอะเหมือนกันนะ อยากอัปเดตไง อัปเดตเกี่ยวกับ ID นี้ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ คือผมก็มีลงคลิปID อื่นด้วยนะครับ แบบว่า คือ ID นี้มันไว้โซโล่ไง แต่ ID อื่นเนี่ยก็โซโล่เหมือนกันแหละ จริงๆก็โซโล่เยอะนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนหรอก ส่วนมากก็จะเป็นโซโล่ นะครับเป็นหลัก แล้วก็อยากเล่นตัวละครตัวอื่นไง แบบเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 นาทีแล้วนะ แล้วเหมือนจะมี fight ตรงกลางนะครับ เก็บ stack นะครับ ตอนนี้แล้วก็เคลียร์ wave ไปด้วยนะครับ เพื่อนเรานี่ไปตรงนู้นเลยนะ ด้านบนเลย เอ้ยแล้วผมเจอ warp ตรงนี้ครับ กระโดดฟันเข้าไป เรียบร้อยฮะ เนี่ย damage มันก็เอาเรื่องอยู่ ฟันนะครับ โยกนิดนึงนะครับ แล้วก็ skill นะครับ แล้วก็ฟันสวนนะ มีดาบอึดมาพอดีนะครับ เนี่ยฟันสวนไปนะ แล้วกดดาบอึดรอนะครับ แล้วก็แทงสวนเข้าไปนะ เรียบร้อยนะครับ คือถ้าทีมนู้นนะจริงๆอ่ะถ้าเป็น meta fighter อ่ะ เพื่อนๆจำ meta fighter ได้ปะที่แบบ fighter แม่งแบบโหเกือบไปหมดเลย roam ก็ fighter เลนกลางแม่งยัง fighter offlane fighter ป่า fighter fighter เยอะที่ patch ที่ฮายาแม่ง god god อ่ะ ถ้า Charlotte เข้ามา meta นั้นนะไอ้นี่คือมาหาเทพโคตรเทพเลยนะ เพราะว่า meta นะมันเป็น meta ที่ไม่ได้ fight กันด้วย damage จัดครับ แต่ว่าเป็นการ fight ด้วยความแบบ fight นัว เป็น fighter เยอะอะนะครับก็เลยแบบโห meta นั้นลิโป้เก่งๆอ่ะทาชิเก่งๆอ่ะไอตัวนี้มันต้อง god มากแน่เลยถูกปะ แต่ว่ามันเข้ามาใน meta ที่แบบว่าเน้น damage แบบ ตูมนะแล้ว damage หนักๆอะไรเงี้ย นะมันก็เลยแบบอาจจะดูแบบเบาลงนิดนึงนะ <laughs> มันน่าจะเข้ามาผิด meta นะส่วนตัวนะครับ แต่อนาคตมันก็คือ meta RoV นะครับบางคนเข้าใจว่าแบบมันมาจากการ buff nerf อย่างเดียวจริงๆมันก็มาจากการ buff nerf ด้วยแต่ว่า มันก็มาจากการเปลี่ยนของตัวละครบางตัวนะครับทำให้บางตัวที่มันไม่ได้ buff หรือว่าไม่ได้ nerf อะ มันก็เก่งขึ้นมาของมันดื้อๆได้นะครับอย่างเช่นลูอี้นะครับพอมีนักแข่งมาใช้เราเจอแผลอะไรเงี้ยก็มีลูอี้เก่งๆขึ้นมาเลย กลายเป็นแบบว่าแผนที่อนาคตแบบ rank สูงๆคือแบนเลย แต่ว่านะครับใน บางทีอะบางตัวมันก็เก่งอย่างฮายาแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยเว้ยมีการ buff ด้วยซ้ำนะแต่ก็กลายเป็นไม่เก่งไปดื้อๆเลยพอ meta นั้นไม่ได้เป็น fighter นะครับ แล้วฟันเข้ามาครับจังหวะนี้แล้วผมเอาลึกมากเลยนะแต่ว่าผมตายไปนะครับ แต่ผมเล่น Charlotte มันก็ ใช้งานได้ดีถ้ามันแบกไม่ได้จริงๆอะ จริงๆเนี่ยมันควรจะ con ตั้งนานแล้วนะมันควรแทบจะไม่แพ้เลยนะครับแต่ผมไปเล่น Charlotte ไง มันไม่ใช่ว่าเล่นแย่นะแต่ว่า มันแบกไม่ได้อะด้วยความที่มันล้วงไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้แบบว่าเข้าไปล้วงแบบเลือกได้อะเลือกเป้าหมายได้แบบด้วงอะไรเงี้ยเขาพลาดแล้วเหยียบตุ๊บหายเลยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยแต่ Charlotte มันเป็นตัวที่แบบใช้เวลาในการแบบเก็บ kill ค่อนข้างสูงนะ มันก็เลยยังไม่เหมาะกับ rank นี้เท่าไหร่ด้วยนะครับแต่ rank สูงๆก็ไม่เหมาะนะไปลองเล่นแล้ว <laughs> ก็ไม่ work มากนะครับจริงๆก็ไม่ work เลยอะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะ jungle ก็โอเคนะแรงอยู่นะครับใช้งานได้ดีอยู่ ดีกว่า offlane ส่วนตัวดีกว่า offlane นะครับ offlane ไม่ค่อยมีบทบาทกับเกมอะไม่สนุก ใครเล่น offlane ได้ผมนับถือใจเลยนะ ส่วนตัวผมไม่ค่อยสนุกนะ แต่จริงๆ jungle ไม่ค่อยหนุกหรอกเวลาโดนเวทอะน้ำตาจะไหล แล้วจังหวะนี้ผมเอาสุดเลยนะยังไงก็ต้องเก็บตัวนี้ให้ได้นะครับแล้วก็แบบนี้น่าจะชนะได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาลึกเลยนะโอ้ยไม่ได้วะ มันจะจบแต่ว่ายังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาดูเรื่องนิดนึง น่าจะมีโอกาสได้ป้อมด้านบนสูงมากนะครับ โอ้เพื่อนเล่นสุดเลย เฮ้ยได้ป้อมด้านบนนะครับเอ้ยมีคีปอยู่นะ ฝืนไหม แต่ผมไม่มีกดดาบนะครับ ผมพยายามจะไปเซตเกิดเนาะ เผื่อแบบว่าได้ใช้นะครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเงินไม่พอด้วยนะครับ แล้วจากนี้ผมดื้อนะจริงๆคนกลับแล้วนะครับผมคิดว่ามาแค่แก๊กอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยฮะดื้อไปหน่อยนะครับจริงๆคนกลับได้แล้ว ตอนนี้เราก็ได้3ทางมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องหาวิธีการจบบ้านแล้ว แล้วผมเนี่ยยังไม่ไปนะครับ ตัดสินใจเซตของแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ตรงกลางนะครับ มี วันเดอร์เข้ามานะ สู้ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จุกนิดนึงครับ สวนกลับไปนะ แล้วก็ฟันตรงวันเดอร์นะครับ สับเคียวมานะ แต่ว่าเคียวไม่มีนะครับ แล้วก็เก็บวันเดอร์มาได้นะ มีเคียวแล้วตอนนี้ อาจจะต้องเล่นสุดนะครับ เพื่อที่จะจบบ้านเลย เดี๋ยวผมจะเป็นคนเข้าไปลำเล่นให้นะครับ อุ้ย โอเค ผมแทงสวนนะ แล้วก็โอเคสวยครับ โอเคก็ไม่เป็นไร น่าจะจบได้นะครับ ไหวไหม โอเค แบบนี้ชนะนะครับ แค่ไอ้ตุ๊ตาต้อมแต้มนี่ก็ ตีป้อมโหดเอาเรื่องแหละ ก็ผสมกับไอ้นี่แล้วกันนะครับ อัปเดตดีๆด้วย แล้วก็ วิธีการเล่น Charlotte jungle มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนก็เหมือนเล่นเหมือน jungle ทั่วไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่น Charlotte ก็ไปลองดูแล้วกัน แต่ส่วนตัวนะครับ ถ้าใครแบบไม่ได้จะเล่นจริงจังหรือว่าไม่ได้ชอบน้องเนี่ย ผมแนะนำไปฝึกตัวอื่นดีกว่านะ มันมีโอกาสได้ดาวมากกว่านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็แวะมารับชมคลิปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย